โย สวัสดีครับ <laughs> ก็เมื่อคืนนะครับฝนตกนะครับ ก็เลย กบมันก็เลยแบบว่ากระปี้กระเป๋าหน่อยนะครับ ก็เลยเฮ้ย เอาน้องกบมาเล่นน้ำกันหน่อยดีกว่าวันนี้นี่ <laughs> เป็นไง โอ้แต่ละตัวนะผมบอกเลย ปวดหัวนะ มันแบบ เวลาเราอุ้มมันขึ้นมาอย่างเงี้ยไม่อยู่นะครับผม เอาใส่พวกกระมังมีน้ำเตะน้ำเต็มหน้าเราหมดเลยนะ เวลาจะเอาไปเก็บอย่างเงี้ย ก็เลยเอาน้องกบมาเล่นน้ำหน่อยดีกว่านะ <laughs> ก็มีเสียงรบกวนหน่อยนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมก็จะ อ่าเอาแค่นี้แหละ น้องกบบูฟ็อกที่พวกเราเห็นนี่แหละนะครับผมจะเอามาว่ายน้ำ ก็กำลังมีกระมงกระมังเตรียมแล้วแหละ ก็จะน้องกบลงไปวางนะครับ ก็ค่อยเปิดน้ำให้มันเล่นกัน เมื่อคืนฝนตกหนักมากแล้วแบบพี่เบิ้มร้องนะเมื่อคืนนะ เสียงร้องแบบโอ้โหแบบอะไรเนี่ยกูจะนอนไม่ได้นอนนะเมื่อคืนนะ เดี๋ยว จะ เอาน้องกบพวกนี้นะครับผมวันนี้นะมาดูกันเลยว่า เปรียวแค่ไหนนี่นะครับไอตัวเมื่อคืนนะมันร้องนะพี่เบิ้มโอ้เรียบร้อยพี่เบิ้มเนี่ย ตกเยอะไปนี่ตายนะพี่เบิ้มนะ <coughs> โอ้ <coughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่ทรงของพี่เบิ้มนะครับผมโอ้หน้าสั้นหัวใหญ่นะครับผมทรงสวยแต่ว่า อาจจะยังไม่ได้สวยที่สุดนะทรงพี่เบิ้มนะแต่สีเนี่ยออกสีไปทางเขียวบลูได้เลยนะ เท่าที่ดูมานะพี่เบิ้มสวยสวยผมบอกเลย ตัวนี้ผมรักมากชอบมาก <laughs> นี่ตัวแรกตัวร้องเมื่อคืนนะครับผม ก็ตัวต่อไปเดี๋ยวเป็นเจ้าอู๊ดนะครับผมนี่คือเจ้าอู๊ดนะครับอู๊ดนี่เป็นตัวเมียนะซึ่งตัวเมียจะเล็กกว่าตัวผู้นะครับผม แต่อู๊ดนี่อ้วนนะครับผมตัวไม่ใหญ่ซึ่งอายุเท่าพี่เบิ้มเลยนะแต่ตัวเนี่ยเท่ากับรุ่นน้องที่อายุห่างกันหนึ่งปีอ่ะ นี่คืออู๊ดนะครับผม อืม หน้าตาคิดถึงไม่เอ่ย <laughs> อ้วนมากเลยนะพุงมันดูพุงมันนี่ขนาดมันอึไปเลยนะเจ้าอู๊ดนะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นน้องมาแล้วนะห่างจากอู๊ดเบิ้มหนึ่งปีแล้วนะครับผมแต่สวยนะก็คือด้วยลวดลายอย่างเงี้ย โอ้ด้วยหนังหนังกบเห็นป่ะจะมีตะปุ่มตะป่ำเยอะหน่อย แล้วก็หัวจะใหญ่นะครับตัวนี้หัวใหญ่โอ้ย หัวใหญ่ทรงสวยไม่อ้วนจนเกินไปกินเยอะก็จะสูงขึ้นเหมือนหลังเขาจะสูงอะไรเงี้ยเขาไม่ได้อ้วนติดพื้นอย่างเงี้ย สำหรับตัวนี้นะสวยผมชอบมากกินเก่งกินดีด้วยตัวนี้นะครับผมเนี่ย มีแก้มด้วยนะครับ โอ้ เลี้ยงกบยังไงเนี่ย แต่น่ารักนะ กบผมผมบอกเลย กบคนอื่นไม่รู้ แต่ของผมน่ารักที่สุดแล้วสำหรับผม แน่ ตัวนี้นะครับผม ตัวนี้มีพิเศษหน่อย สังเกตตรงหลังจะมีปานนะครับผม ข้างหลังจะมีปานตัวใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับ แต่ซื้อมาพร้อมกันในราคาตัวละ สองพัน บาท ในปีที่แล้วนะครับผม ก็หัวใหญ่ ตัวนี้หัวใหญ่ด้วย อ้วนด้วย และแบบแก้มก็เริ่มออกแล้ว โหนกเริ่มมีแล้วตัวนี้ แล้วก็ดูผิวหนัง ผิวหนังจะค่อนข้างที่จะขรุขระนะครับ มีตะปุ่มตะปำอย่างเงี้ย แล้วก็มีปานที่กลางหลัง นี่คือจุดเด่นของเขาเลยนะ เป็นปานดำๆที่กลางหลังอ่ะ เออ แต่ว่าเท่เนี่ย โอ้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  เรียบร้อยครับผม ตกลงไปตายนี่ย่างเลยนะเนี่ย <laughs> ฝนตกนี่กบเปียวบอกเลย ฝนตกเหมือนกับแบบว่ายังไงอะ ฝนตกแล้วกบแบบสดชื่นอะไรอย่างเงี้ย เออ นี่นะครับผม เดี๋ยวเปิดน้ำแป๊บนึงเนาะ นี่ครับมาแล้วนะครับผม ก็เวลาเปิดน้ำลองล้างมือแป๊บนึง <laughs> สังเกตได้ว่าน้องกบนะครับ จะ จะเริ่มละ เริ่มเปียว เริ่มเล่นกันแล้ว เห็นป่ะ อ่า นี่ เริ่ม แหม อันนั้นก็จะกินน้ำหรือเปล่าน่ะ <laughs> น่ารักนะ ผมว่าดูมุมนี้ก็เออเท่จังเลยอะไรเงี้ย เท่เปล่าเนี่ย <laughs> คนเลี้ยงกบจะมองว่าเท่สวยนะครับผม สำหรับท่านอื่นนะครับที่ไม่ได้เลี้ยงหรือว่ายังไม่ได้แบบว่าไม่ได้ชอบทางด้านนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าพวกเราชอบไง เออ คือก็เวลาที่เห็นภาพน้องกบเล่นน้ำอย่างนี้นะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นด้วย ก็เลยนำมาเผยแพร่ <laughs> นะครับ พูดให้ดูดีหน่อยนะครับผม ก็เดี๋ยววันนี้จะแนะนำกบนะครับผม ดูว่ากบตัวนี้ทรงเป็นยังไงนะครับผม ก็เนี่ยอย่างพี่เบิ้ม พี่เบิ้มนี่ก็คือลวดลายหายไปหมดเลยนะ พี่เบิ้มนะ พวกผิวหนังอย่างเงี้ย ความขรุขระก็เริ่มหายไป แต่ก็คือความน่ารักของพี่เบิ้มคือพี่เบิ้มนิ่งมาก คือนิ่งที่แบบว่าผมชอบจับพี่เบิ้มมาขัดตัวอย่างเงี้ย ใช่ พี่เบิ้มคือนิ่งไม่เปียวไม่ยัน เวลาเราจับกบ กบจะชอบยันขาเนี่ย อย่างเจ้าอู๊ดเนี่ย ดูนะ อีกหน่อยเนี่ย เนี่ย เนี่ย มันจะชอบยันไป แต่พี่เบิ้มจะนิ่งนะ อ่า นี่คืออู๊ดนะครับผม โอ้ มันไม่ใหญ่ ตัวไม่ใหญ่แต่มันอ้วน เนี่ย <laughs> นี่คือตัวต่อไป ตัวนี้ก็คือทรงสวย น่าจะสวยที่สุดแล้วแหละ สวยกว่าพี่เบิ้มนะ ตัวนี้นะ ทรงนะ แต่อายุเล็กกว่า อายุน้อยกว่าพี่เบิ้มอย่างเงี้ย ใช่ ผิวก็ตะปุ่มตะป่ำเนี่ย สองตัวเนี่ย คือผิวตะปุ่มตะป่ำ ต้องรอดูว่าตอนโตเนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะครับผม นี่ต้องรอลุ้น แต่ว่าตอนเด็กก็คือเนี่ย สวยสวย ทรงใหญ่หัว หน้าสั้นหัวใหญ่กะโหลกใหญ่อะไรเงี้ย ใช่ เท่ บอกเลย เลือกกบ เลือกซื้อกบ เลือกประมาณนี้นะครับผม <laughs> เอ้ย เนี่ย ลูกพ่อ สนใจอยากจะได้ไปเลี้ยงติดต่อนะครับ ทักได้นะครับผม ตัวละ หมื่นห้าพัน นะ <laughs> หยอกหยอกนะครับผม ไม่ได้ขายนะครับ หยอกเฉยๆนะครับผม เลี้ยงไว้กิน เอ้ย เลี้ยงไว้เล่น เลี้ยงไว้เล่น <laughs> โอ้ย สบายใจนะ นั่งดูอย่างเงี้ย น้องกบเล่นน้ำอย่างเงี้ย เอ้ย รู้สึกว่ายังไงอะ มันเป็นความสุขของคนเลี้ยงกบด้วยแหละ คือฝนตกเนาะ ฝนตกแล้วแบบฟ้าร้องเปรี้ยงป้างมากเมื่อคืน คือดังมากเลยนะ เสมือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดเลยเมื่อคืน โอ้โห ผมก็เลยจับน้องกบออกมาเลยละกัน พอเอาออกมาแล้วเนี่ยกบคึกมาก คึกจนแบบ โอ้โห ผมบอกอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับผม ต้องเล่นน้ำกันซะแล้ว ก็เลยถ่ายคลิปเลยละกัน นี่เผยแพร่ให้เพื่อนๆนะครับ ได้ดูกันเลยละกัน <laughs> เอ้ย มาลูกพ่อเนี่ย ขัดหลังกันสักหน่อย ขัดหลังกันสักหน่อย เอ้ย น่ารักเว้ย ขัดหลังเกาพุง ขัดหลังเกาพุง <laughs> ชอบชอบชอบ บางตัวหน้าหวาน บางตัวหน้าโหด คือกบแต่ละตัวเนี่ยเขาจะมีความที่แบบว่า ความเป็นตัวตน ความเป็นตัวเองของเขาอะอยู่แล้ว อย่างอู๊ดอย่างเงี้ย อู๊ดหน้าดุ หน้าเบิร์ดกะโหลกยังไงไม่รู้อู๊ดน่ะ เออ เนี่ยอย่างตัวนี้มันแบบหัวมันใหญ่ มันหน้าแบบน่ารัก น่าเศร้าอะไรอย่างเงี้ย หน้ามัน หน้าตามันนะนะ เออ <laughs> เนี่ย เออ เนี่ยดูไอ้อู๊ด อู๊ดนี่แบบ สีมันก็เข้มที่สุด หัวเล็ก หน้าเบิร์ดกะโหลกมากเลย <laughs> แล้วมันมึนที่สุดเลยนะ คือจับมาอย่างเงี้ย มันไม่ค่อยอยู่ให้จับนะ เออ แต่ว่าเวลาที่เราปล่อยมันไป มันก็ไปไม่รอดอยู่ดีนะ ไอ้อู๊ดนะ เออ เวลาจะจับก็วิ่งหนีไม่ให้จับ โดดหนีไม่ให้จับ เวลาปล่อยไปก็ไปไม่รอด มึงจะเอายังไงกับชีวิต <laughs> นี่พี่เบิ้มนะ พี่เบิ้มเนี่ยน่ารักนะครับ พี่เบิ้มนิ่งนะครับผม พี่เบิ้มเนี่ย เนี่ย เฮ้ย ความสุขของคนเลี้ยงกบนะครับ เอากบเล่นน้ำขัดตัวกบไปด้วย <laughs> ก็ไม่ได้ขัดอะไรหรอกนะครับผมก็ขัดพวกคราบคราบกบแหละ เออ ทำความสะอาดไปด้วยนะครับผม นี่ ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ วันนี้ <laughs> มาแค่นี้ น่าจะมาแค่นี้จริงๆ ก็แค่มาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า เออ น้องกบโตขึ้นหรือเปล่า เฮ้ย นี่กบกูขี้นี่หว่า <laughs> โอ้ย ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาไปด้วย อึกบแล้วกันนะครับผม <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ ว่าอยากให้ทำอะไรนะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสนะครับผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับรับชม รับฟัง แล้วก็ดูกันอย่างเต็มที่เลยนะครับ <laughs> สำหรับวันนี้ บ๊ายบายนะครับผม